นี่คือรถแบบนี้มันถึงจะมัน
ใช่เหรอ
เห็นทะเลข้างล่างเลย สนุกดีอ่ะ สนุกกว่าขับรถมาเองนะ อุ้ยสวย ใบเหลียงกะทิกุ้งสดไม่เคยกิน ข้างในมีไข่ด้วย สีน้ำจิ้มแบบจี๊ดจ๊าดมาก แกงส้มปลายอดมะพร้าวอ่อน
กลางพายุครับ
แกงส้มอร่อยมาก ผัดกะปิสตอกุ้ง เป็นผู้ประสบภัยแต่ว่าสนุก <laughs> อะไรเนี่ย ไหนดูข้างหลังดิเห็นอะไรไหมโอ้ไม่เห็นอะไรแล้ว สวัสดีตอนเย็นจ้า เดี๋ยวบอกก่อนเนาะว่า 2-3 วันเนี่ยก่อนที่เราจะเดินทางกันต่อก่อนที่จะออกจากเกาะสมุยเนี่ย เราจะไม่ทำกิจกรรมอะไรแล้ว เราจะพักผ่อนชิลๆชมวิว แล้วก็ไปตลาดอะไรประมาณเนี้ยอ๋อ นั่นไงพระขาว เขาบอกว่าถ้าเราไม่อยากเอารถขึ้นไปเองอ่ะ ก็คืออุ้ยเรายังไม่ได้บอกนี่ ตอนนี้เรากำลังจะไปลานล้านดาว ที่ว่าเราอ่ะเคยขึ้นไปชมวิวตอนกลางวันที่นั่นแล้วเราก็เห็นว่าตอนเย็นอ่ะวิวน่าจะสวยตอนพระอาทิตย์ตกดิน หรือว่าตอนที่มีดาวดินอย่างเงี้ย วันนี้เราก็เลยจะขึ้นไปดูพระอาทิตย์ตกดินกันข้างบน ที่ร้านนะบอกว่าถ้าไม่อยากเอารถขึ้นไปก็คือจอดตรงนี้ เพราะว่าเราเคยขึ้นไปแล้วทางก็ค่อนข้างที่จะชันระดับหนึ่งอยู่ ก็คือจอดตรงนี้ตรงพระขาว ขึ้นรถเข้าไปก็น่าท้ายกระบะก็น่าจะสนุกดีเนี่ยทางมันจะชันอย่างเงี้ย แล้วก่อนจะถึงที่ร้านอ่ะมันจะขรุขระนิดนึง
โอเค
นี่จอดตรงนี้ตรงรถพระตรงพระขาวนี่นะแล้วก็ โทรให้ที่ร้านลงมารับนั่งรถแบบนั้นขึ้นไปอ่ะมันน่าจะสนุกดีนะรถที่เขามารับเราอ่ะเป็นแบบนั่งท้ายกระบะมันจะได้ชมวิวด้วย ได้อีก feel หนึ่งแล้วก็ที่เราไม่เอารถขึ้นไปรอบนี้เพราะว่า โปคิดว่าตอนกลางคืนนะมันจะค่อนข้างอาจจะมืดไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าไม่เคยมาตอนกลางคืนไง <laughs> คือตาไม่ดีทั้งคู่ก็เลย โอเคเดี๋ยวให้รถมารับดีกว่าปลอดภัยดีนี่เขาจะมีป้ายบอกเบอร์โทรของลานล้านดาวอยู่ตรงนี้ให้เราโทรบอกที่จอดรถก็จอดได้หลายคันนะ จอดตรงนี้เลย ตรงพระขาว รถมารับแล้วขอบคุณค่ะ นี่คือรถแบบนี้มันถึงจะมันได้ดูวิวด้วย เฮ้ย <laughs> บอกแล้วขึ้นรถแบบนี้สนุกกว่า ได้กินลมด้วย โอ้
กี่บาทเอง
มันมีช่วงท้องเสียพี่ใจหายหมดเลย
โหดูดิเราขึ้นมาสูงมาก สนุกไหมสนุกวะ
สนุก
เพราะว่าถ้าพี่อุ๋ยถ้าเราเอารถขึ้นมาพี่อุ๋ยเป็นคนขับไงพี่อุ๋ยจะไม่ได้ดูวิวแบบนี้นะ <laughs> เดี๋ยวยังไม่ถึงตรงนั้นตรงที่เป็นดินดินน่ะ ที่ชันมากๆอ่ะตอนใกล้ถึงอ่ะอันนั้นกลัวสุด โอ้
ใช่เหรอ
เห็นทะเลข้างล่างเลย
หมูคือเลยนะ ชัดมาก
นี่แหละตรงนี้แหละ นี่แหละเสียวสุด นี่แหละตรงนี้แหละตรงนี้แหละที่กลัวมืดแล้ว <laughs> แล้วมาไม่เอ้ย ถึงแล้ว เอ้ยชะ ทุเรียนเขายังไม่เก็บเลย สนุกดีอ่ะสนุกกว่าขับรถมาเองนะ มันได้ดูวิวเยอะ กินลมชมวิวมา ว้าว วิวคือสวยมาก ตอนแรกอ่ะเราตั้งใจจะมากินหมูกระทะใช่ปะ แต่ว่าที่นี่เขามีเมนูอาหารพื้นบ้านด้วย เพราะว่าเรากินเมนูอาหารพื้นบ้านดีกว่า แกงส้มแกงส้ม เดินไปดูวิวระหว่างรออาหารกัน เฮ้ยตอนเย็นมาอากาศดีมาก แต่ว่าเหมือนฝนจะตกเลย นี่ โอ้ยสวย เดี๋ยวรอดูพระอาทิตย์ตกดินแล้วก็รอดูดาวดินข้างล่างกัน อาหารมาแล้วจ้า อันนี้ก่อนเลย ใบเหลียงกะทิกุ้งสด ไม่เคยกิน ลอง ได้กลิ่นกะทิเลยอ่ะ กลิ่นกะทิมาถึงนี่เลย ขอชิมกะทิก่อน กะทิหอมมาก มันมาก มันกะทิหอมกะทิกุ้งสด ใบเหลียงไม่มีความขมไม่มีความฝาดก็นึกว่าใบเหลียงจะฝาด ลองกินใบเหลียงเปล่าๆ แบบไม่มีกุ้งดู ไม่ขมไม่ฝาดเคี้ยวไปมันจะเป็นมันๆ กะทิเขาทำไมหอมมากเลยอะ กะทิแบบหอม กะทิแบบหอมเหมือนกะทิที่ทำของหวานเลยอะ แต่รสชาติไม่ได้หวานแบบของหวานนะ แต่มันมีรสหวานอะ หอมหวานอร่อย
ฝนตกใส่ภูเฉวงแหละ ตรงภูเฉวงฝนตกแล้วครับ
อันนั้นคือภูเฉวงเหรอ
ใช่
ใช่เหรอ ทำไมมันกว้างจังอะ
ก็ใหญ่อย่างนี้แหละ
อันนี้เป็นหมึกนึ่งมะนาว ข้างในมีไข่ด้วย ชิมน้ำจิ้ม อุ้ยสีน้ำจิ้มแบบจี๊ดจ๊าดมาก เพราะว่าฝนกำลังมาหาเรา น้ำจิ้มแซ่บมาก หมึกสดแบบหมึกแบบกรึบๆเลยอ่ะ แบบยังมีไข่ข้างในนะ น้ำจิ้มจี๊ดจ๊าดมาก น้ำจิ้มอร่อย
อืมอืม
ขนาดพูดเป็นคนที่ไม่ค่อยกินยำกินอะไรแซ่บๆนะ
อืม อืม
เป็นไง เลย อร่อยน้ำจิ้มแซ่บมาก
อร่อยมาก
เดี๋ยวนะ เราต้องเก็บของกันนะ
กล้องของกล้อง
เราจะเป็นผู้ประสบภัยแน่นอนเลย
กล้องเขาแล้ว เป้เป้นั่นมาเป้นั่นมาเป้นั่นมา
ลมมาแล้ว พอเช็คแล้วพายุเข้าอีกหลายวันเลย กลายเป็นผู้ประสบภัยแล้วจ้ะ ทุกคนหลบฝนเลย หลบยังไงก็ไม่พ้น แกงส้มยังไม่ได้กินเลย แกงส้มปลาน่ากินมาก อันนี้แกงส้มปลายอดมะพร้าวอ่อน ผู้ประสบภัยของแท้ค่ะ แกงส้มปลายอดมะพร้าวอ่อน
กลางพายุครับ เป็นไงล่ะ
แกงส้มก็อร่อย น้ำแกงแบบข้นๆเลยอ่ะเผ็ดเปรี้ยวเค็ม แกงส้มอร่อยมาก เปรี้ยวเผ็ดเค็ม อร่อยมากแกงส้ม
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะเอาน้องเขาเอาร่มมาให้ละแหม น้องเขาเอาร่มมาให้บัง
โหเป็นหมอกเลย
กินต่อ
สั่งมาแล้ว
แกงส้มข้นมากอร่อยพี่หลุย
อร่อยมาก
พี่อุ๋ยบอกว่าผัดสตอกุ้งอร่อยมากลูกค้ากำลังเยอะเลยนะเมื่อกี้แบบลูกค้ากลุ่มใหญ่แบบเพิ่งมาเราก็ยังไม่ทันได้สั่งอะไร
ทุกคนก็สู้
แต่เราอะเป็นห่วงอาหารมาก คือฝนมาเมื่อกี้อะ ยกอาหารมาก่อนจ้ะ เอากล้องไว้ดีละผัดกะปิสตอกุ้ง เขาใส่ใบมะกรูดหั่นฝอยมาด้วย อร่อยมาก
อร่อยมาก อร่อยมาก
ไม่ได้เค็มกะปิมาก ไม่ได้เค็มไม่เค็มเลยพอดีมากสตอที่เขาใส่มาพอดีมากเลยแบบไม่ได้สุกจนเกินไปมันยังมีความกรอบของสตออยู่กุ้งสดอันนี้ก็ไม่เคยกิน น้ำพริกกุ้งสดโป๊ะเข้าไป
ครับ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว <laughs> สนุกไปอีกเป็นผู้ประสบภัยแต่ว่าสนุก <laughs> อะไรเนี่ยคิดดูนะว่าถ้าเราเอารถมาเองอ่ะ
ลงยาก
ใช่แล้วขากลับอ่ะที่ลงอ่ะตรงที่ใกล้จะถึงตรงใกล้ๆเนี่ย คือมันเป็นทางดินนะดินแล้วก็หินเราคิดถูกแล้วที่เราไม่เอารถขึ้นมาน้ำพริกกุ้งสด มีกะปิด้วยเนี่ยน้ำพริก อารมณ์แบบว่า น้ำพริกกะปิแต่ว่าใส่เนื้อกุ้งสดเข้าไปด้วย อร่อยมาก
นะ
มันเป็น feel แบบน้ำพริกกะปิแต่มีกุ้งสดด้วย เรากุ้งที่เขาใส่มาด้านบนอ่ะสดด้วย
ว้าว
ว้าวเลย <laughs> ว้าว
อร่อยมากเลยอ่ะ
พี่ต้องชิมอันนี้พี่ต้องชิมพร้อมกับเนื้อกุ้งอย่างเงี้ย เนี่ยเนื้อกุ้งมาเป็นชิ้นๆอย่างนี้เลย กิน แล้วว้าวกว่าเดิมอีก อร่อยมากแล้วคนชอบกินผักแบบปอนะแบบ love เลยอ่ะ อร่อยทุกอย่างเลยโอ้โหดูหมึกชิ้นนี้ไข่แน่นๆเลยจ้า น้ำจิ้มเข้าไป อร่อยมาก น้ำจิ้มที่มากับหมึกอ่ะจี๊ดจ๊าดมากอร่อย อร่อยแม่อร่อยดูดิ นี่ ปอกินคำเดียว นี่คือพี่อุ๋ยกินปอชอบความที่เขาใส่ใบมะกรูดหั่นฝอยเข้าไปด้วยมันทำให้แบบมีกลิ่นคล้ายๆแบบหมูกะปิเนาะพี่อุ๋ยหมูกะปิแบบที่แม่ทำอ่ะเขาจะใส่ใบมะกรูดเข้าไปด้วย โอ้โห
นี่ อร่อยแบบเข้าแบบรู้ตัวเนี่ย
โอ้โห แรงมากคือข้าวหมดแล้วจ้ะ
อร่อยแบบรู้ตัว
<laughs> ตอนนี้สั่งไม่ได้นะคะสงสารน้องเขาผ่าฝนเอาของปอได้
พอแล้วพอแล้วพอดี เอาเยอะ อร่อยสนุก ผมไม่เอาเรื่อยๆนะ
อร่อยทุกอย่างแบบนี้ไม่ได้นะคะ จุกค่ะจุกนี่ก็เป็นการเปิดประสบการณ์การกินใบเหลียงใบเหลียงในกะทิอ่ะตอนแรกเราคิดว่ามันจะเลี่ยนๆแต่ไม่เลี่ยน กะทิหอมมาก ใบเหลียงอ่ะเวลาเคี้ยวแบบเคี้ยวให้ละเอียดไปอ่ะมันจะมีความขมนิดนึงแต่ว่ามันเหมือนมันจะมันด้วยอ่ะขมๆมันๆอ่ะบอกไม่ถูก หรือว่ามันกะทิ เราอ่ะตั้งใจจะมาดูดาวดินเพราะว่าตอนนั้นน่ะรอบที่เรามาก่อนหน้านี้ เรามาตอนกลางวันอีกอย่างหนึ่งนะถ้าใครอยากเห็นน้ำทะเลแบบสีออกแบบฟ้าๆสวยๆอ่ะเพราะว่ามาตอนกลางวันจะสวยกว่ามาตอนเย็น เพราะว่าวันนี้เราไม่เห็นดาวดินหรอก <laughs> ฝนแรงมากแรงมากค่ะ ขนาดกินไปหนีฝนไปนะข้าวหมดจานละ <laughs> อร่อยมาก อันนี้คือพี่อุ๋ยกินหมด โอ้โห <laughs> อร่อยจริงกุ้งผัดสตออร่อยมาก กินกะปิแบบไม่ได้แรงมากรสชาติแบบพอดีไม่เค็มกะปิโดด กุ้งสดมีความเปรี้ยวนิดนึงด้วย สั่งหมึกมาเพิ่ม อีกหนึ่งจาน อุ้ยน่ารักกระหนุ่งกระหนิงโรแมนติก
ไม่ฟังไม่ฟัง
โอ้หนวดหมึกเบ้อเริ่มเลยพี่อุ๋ยเอาเปล่าหนวดหมึกเบ้อเริ่มเลย
โอ้พี่กินไปเยอะแล้วนะกินแบบโอ้โห ตาปอกินบ้างเถอะ
ไม่รู้แหละรู้แต่ว่ากุ้งผัดสตอตุยกินหมด โรแมนติกว่ะ
จ้า <laughs> ผู้ประสบภัยเลยดิ
เป็นไรรู้สึกโรแมนติกดี
ไม่ใช่มีแค่เรานะซ้ายขวาเนี่ยก็คือผู้ประสบภัยเต็มเลยตอนนี้
คนเต็มร้าน
<laughs> โอ้เต็มทุกโต๊ะตอนนี้
ก็ไม่ว่างเลย อร่อยมาก อร่อยทุกอย่างเลยเนาะ <laughs> ไหนดูข้างหลังดิเห็นอะไรไหมโอ้ไม่เห็นอะไรแล้วดาวดินก็ไม่เห็นหรอกเราอ่ะ อุ้ยเริ่มเห็นดาวดินแล้ว ฝนหยุดแล้วจ้าแต่ว่าก็ยังไปปล่อยแต่ว่าไม่มีลมแล้วดูวิวสวยมาก
เห็นขาวๆมือไปแล้ว
ไปขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ ขอบคุณค่ะอร่อยมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> สนุกดีค่ะไม่เป็นไรค่ะ เห็นไหมพี่อุ๋ย
เรารถเองขึ้นเนี่ย
ใช่ถ้าเราเอารถมา
รถเรา
น่าจะหวาดเสียวน่าดู <laughs> เนี่ยตรงนี้เป็นดิน โอ้อุ๊บ โอ้ลงแล้ว โอ้สวย โอ้ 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 อุ้ยฟ้าแลบ โอ้ฝั่งนี้ก็สวยนะ ว้าย เย้ ถึงแล้ว ถึงผ้าขาวแล้วจ้ะ เป็นไงพี่อุ๋ย
โอ้อร่อยมาก
อร่อยมาก ที่นี่แนะนำเลยลานล้านดาว อาหารอร่อย น้องๆน่ารัก วิวดีวิวสวย แนะนำถ้าเกิดว่าไม่อยากเอารถขึ้นมาจะมาจอดแบบเราแบบวันนี้ก็คือว่ามาจอดตรงผ้าขาวสังเกตผ้าขาวขาขึ้นจะอยู่ขวามือ จะเห็นผ้าขาวเลย ตรงที่จอดรถก็มีเบอร์โทรเหมือนกันสามารถโทรได้เลยแล้วก็รถเขาจะมารับ เรายังคงต้องขับต่อไป แต่ตรงนี้จะขับไม่ได้ยากเหมือนตรงใกล้ๆที่จะถึงร้านหรอก นี่ไม่ได้ชันเท่าไหร่ แต่ก็ชันแหละ โอ้
ข้างชัน
ชันนะจ๊ะ ชันนะจ๊ะ ไม่น่าเชื่อว่ากลางคืนวิวจะสวยขนาดนี้เราคิดถูกมากที่เราตัดสินใจมาอีกครั้งหนึ่ง
ใช่
เพื่อที่จะมาดู พระอาทิตย์ตกแล้วมาดูดาวดินแต่เราไม่เห็นพระอาทิตย์ตกค่ะเพราะว่าฝนตก <laughs> แต่ว่าก็ดีนะที่ฝนหยุดให้เราแบบนิดนึงอะให้เราได้เห็นดาวดินอะ โอ้ตรงนี้น้ำไหลลงจากเขาเต็มเลยอะ
ใช่แล้วมันทรายก็เป็นทางเต็มถนนเลยนะ ไหลมันน้ำไหลมาตามถนน ทางน้